เช้าเลยลูก เล่นอะไรเหรอ โอ้โห เล่นมาขายของแต่เช้าเลยเหรอลูก
จ้าแล้ว
เหรอ ตื่นกี่โมงลูก
สิบบาท
ตีสามเหรอ
สิบบาท
โอ้โห มาขายอะไรลูกขายดีไหม
ทีนี้
เหรอ โอ้วันนี้แต่งตัวสวยนะเนี่ย สวยไหมลูก แต่งตัวสวยจังเลย วันนี้แม่ค้าสวย อร่อยไหมทำอร่อยไหม
ข้าก่อน
เหรอ ลูกค้าเยอะไหมลูก
แล้ว
เยอะไหม
แล้วแล้ว
เหรอข้าวผัดหนึ่งจานนะ โอ้วันนี้ตื่นมาขายของแต่ตีสามเลยเหรอลูก เหรอ อ่ะทุจ้าคนดูหน่อยเร็ว หนู bye bye หน่อย bye bye ลูกค้าหน่อยเร็ว โอ้เข้ามาคอมเมนต์น่าดูเลย อ่ะอร่อยอร่อยนะ เนี่ยรดน้ำต้นไม้ยังเนี่ย
นี่
รดน้ำต้นไม้ยัง
แล้วเสร็จแล้ว
อ๋อรดเสร็จแล้วเหรอ โอ้โหรดเสร็จแล้วเลยมาขายของใช่ไหมลูก เหรอ หนูตื่นมันรดแต่เช้าเลยเหรอลูก เปียกไหมเนี่ย เออ โอเคไหมอร่อยอร่อยนะหนึ่งจานนะ นะนั่งรอนะ โอเคไหมลูก โอเคไหม เดี๋ยวตานั่งรอนะ เย้
เฮ้
เย้